สวัสดีครับวันนี้นะครับก็พบกับนัทที่โตออโต้คาร์นะครับวันนี้เดี๋ยวนัทจะมาแนะนำลูกค้าที่น่ารักอีกท่านหนึ่งนะครับที่ร่วมเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับทางโตออโต้คาร์นะครับอันนี้ก่อนอื่นเลยขอให้ สวัสดีครับลูกค้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตให้ลูกค้าแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ค่ะชื่อเจี๊ยบค่ะ
คุณเจี๊ยบเนาะคุณเจี๊ยบรู้จักโตออโต้คาร์ได้ยังไงครับ
ค่ะ มีคนแนะนำมาค่ะ
อ๋อมีคนแนะนำมาใช่ไหมครับเข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้างครับการบริการของเซลล์หรือว่าการบริการของทางร้านเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตั้งแต่เดินเข้ามาเลยค่ะประทับใจดีมากตั้งแต่เซลล์เลยค่ะดูแลดีมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ไม่ ไม่เคยเห็นเต็นท์ไหนดูแลดีเท่าเต็นท์นี้เลยค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะถ้าเผื่อในโอกาสหน้ามีโอกาสแนะนำคนรู้จักหรือเพื่อนๆคนรอบข้างคุณเจี๊ยบจะแนะนำมาใช้บริการที่โตออโต้
ค่ะ แนะนำเลยค่ะแนะนำเลยลูกค้าเยอะมากเดี๋ยวจะแนะนำมายินดีแบบว่า
โอ้ ขอบคุณคร
ยินดีโฆษัณาให้เลยค่ะดีมากถูกใจมากๆค่ะ
บ ครับขอบคุณครับอ่ะถ้าเผื่อโตออโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณเจี๊ยบไว้วางใจนะครับให้คุณเจี๊ยบยกแบบนี้เดี๋ยวน็อตจะนับ1
ค่ะ
2 3นะครับ
ค่ะ
1ครับ2ครับ3ครับ ขอบคุณครับ และสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวน็อตจะขออนุญาตเป็นตัวแทนของทางโตออโต้คาร์นะครับขออนุญาตอวยพรให้คุณเจี๊ยบและครอบครัวนะครับรับรถคันนี้ไปนะครับหารายได้ได้เยอะๆมีความสุขนะครับนำความเจริญความก้าวหน้าเข้ามาในครอบครัวนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ จาก ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ